สวัสดีครับผม CJXDEXDEVIL แล้ววันนี้ผมมีแขกรับเชิญด้วยครับชื่อ
หมวยโคมิค่ะ
อ่า ตามนั้น แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม
Syndicate นะคะ
อ่า เราจะมารีวิววิธีลงบวกกับแสดงให้เห็นว่าเกมเนี่ย มันเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัปโหลด by CJXDEXDEVIL แต่มัน repack by Blackbox นั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันเลย หลังจากที่โหลดและแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อย เราก็ใช้ Diamond ทู นะครับ รู้ใช่ไหมครับคุณหมวยครับ
คืออะไรเหรอคะ
Diamond ทู เป็นโปรแกรมจำลองแผ่นนั่นเองนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
อ่า โอเค เข้าใจก็ดีแล้วครับ <clears throat> เรามาต่อกันเลย กด next เลยครับ อันนี้ DirectX ต้องลงอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ลงไป ยกเว้นตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่ลง เกะกะครับ โอเค ช่วงเวลานี้อาจต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
กี่นาทีเหรอคะ
ก็มันเมื่อมันโหลดเสร็จนะครับนะ
โอเคค่ะ
โอเคตอนนี้
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ตัวนี้ก็ต้องลงครับ เหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเล่นเกม คุณหมวยชอบเล่นเกมอะไรมั่งครับ
Minecraft ค่ะ
อ๋อ งั้นคลิปหน้า Minecraft ดีไหม
ก็ ก็ดีนะคะ
แต่เราต้องหาจุดสนใจครับนะ <coughs> โอเค กด next กันเลย ช่วงเวลานี้ก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งเหมือนกันนะครับ
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ
อยู่แล้วนะ <coughs> แล้วคิดว่าเกมนี้สนุกไหม
คิดว่าสนุกมากค่ะ
อืม มันเป็นเกมแนวอะไรครับ
ฆ่าคนมั้งคะ
โอ้โห ฆ่าคนเลยเหรอครับ อืม แต่ที่พูดก็ถูกนะครับ อ่ะ มันเป็นเกม สิบแปด บวกแน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าโป๊เปลือยหรืออะไร แต่มันเป็นเกมแนวสังหารนั่นเองนะครับ
แล้วต่ำกว่าสิบแปดเล่นได้ไหมคะ
เอาตอนผมเริ่มเล่นก็ต่ำกว่า สิบแปด ครับ
เหรอคะ
นะ อ่าฮะ แล้ว แล้ว แล้วคุณล่ะครับ คุณหมวยครับ
สิบแปดบวกแล้วค่ะ
อ๋อ สิบแปด บวกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ โอเค ยังคงต้องใช้เวลาในช่วงนี้อีกสักครู่นะครับ งั้นในเวลานี้เราก็จะ จะทำอะไรดีครับ
นั่นน่ะสิคะ
<laughs> อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร <coughs> ในตอนนี้เราก็จะรอมันไปเรื่อยๆนะครับ สักครู่นึง สักครู่นึง อ่ะ โอเค ตัดกลับมานะครับ อืม เมื่อกี้นี้มันก็นานจริงๆ เนาะ
ก็ไม่เยอะนะคะ ไม่
ทำเป็น
ไม่นานเกินรอค่ะ
อ่า โอเค พอหลังจากเราลงนั้น อ่า ลงตัวเมื่อกี้นี้เสร็จแล้ว เรากด finish มา เราก็จะพบกับหน้านี้นะครับ กด next ไปเลย อ่า สำหรับ Black Box ไม่ต้องลง crack นะครับ Black Box ได้จัดการไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว แล้วกด install ช่วงนี้ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยครับ คุณหมวยครับ
ค่ะ เราก็หาทำอะไรไปก่อนนะคะ
อืม จะทำอะไรดีนะ โอ้ โอเค <laughs> ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนานะครับ สำหรับการกระทำดังต่อไปนี้ <coughs> โอเค เราก็รอมันโหลดแล้วครับ พบกันคลิปหน้าสำหรับการรีวิวเกมครับ บ๊ายบาย ลาคุณผู้ชมแล้วครับ คุณหมวย
ค่ะบ๊ายบายนะคะ
จ้า อ่ะ กลับมานะครับ ทีนี้เราก็ลงมาเสร็จแล้ว อืม หน้าต่าง Black Box มันก็จะหายไปนะครับ นี้เราก็มาเข้าเกมกันเลย ชื่อเกมอะไรนะครับ
Syndicate ค่ะ
อือ
เกือบลืมชื่อไปเลยนะคะเนี่ย
อืม ลงนานเกินไปหน่อย
ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ
ครับ แต่ลงนานเกินไปหน่อยครับ ไม่ไหวเลย ก็อย่างเงี้ยแหละครับ
ค่ะ
คอมกากๆของ <coughs> ตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับ โอเค ไม่สักครู่ก็ได้ อาจจะนานนิดนึง
รู้สึกว่าจะรอมาหลายขั้นตอนเลยนะคะ
จะรออีกนิดนึงครับ เพราะว่าช่วงนี้ทำงานอยู่หลายอย่าง มันก็อย่างนี้แหละ โอเค ในตอนนี้เข้าเกมแล้วนะครับ เราสู่มูฟวี่ของเกมกันเลย
ว้าว น่าเล่นเลยใช่ไหมคะ พระอาทิตย์
โอเค เราทราบกันแล้วนะครับ ว่าเมื่อกี้นี้คือพระอาทิตย์ คุณหมวยได้บอกเราแล้ว โอเค เผื่อบางคนไม่รู้ครับ
อ๋อ นั่นนะคะ
มาสู่เมนูของเกม เกมนี้ถือว่าทำเอฟเฟกต์และ movie ออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเก่า ค่อนข้างเก่านิดนึงนะ เรามาสู่โหมดเนื้อเรื่องกันเลยครับ แคมเปญ เกมนี้ผมได้เล่นไปแล้วนิดนึง <coughs> นิดเดียวครับ ก็เหมือนเดิมฮะ hard
ฮะ
<coughs> เหตุผลที่เล่นนิดนึงก็เพราะเพราะ hard เนี่ยแหละครับ <laughs> ถึงได้เล่นนิดนึง โอ เค
In the year twenty seventeen,
ตอนนี้ <coughs> ตอน นี้ก็จะเป็นโทษทีครับ
the world's largest corporate merger leads to the creation of Eurocorp.
ตอนนี้ก็ จะเป็นเนื้อเรื่องของ เกมนะครับ โอ้ย ยัง
The company is the first to spearhead the development of a biodigital implant, the DART chip.
ยังอีก
Fueled by adrenaline, its users experience unsurpassed connectivity with the Dataverse,
จะพูดอะไรดีล่ะคะ
เอา
ก็
rendering all digital devices obsolete.
เป็นมูฟวี่ของเกมนะคะ
ก็อย่างที่เคยบอกมาแล้วนะครับ เกมนี้มันมี เนื้อ เรื่องก็คือเนื้อ
Nations lose their relevance in a world dominated by these massive corporations.
เรื่องของโลกอนาคต นั่นเอง เมื่อกี้นี้กล่าวถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วตอนนี้กล่าวถึงปี สองพันสามสิบสอง ครับ ว่าโลก มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไง
The world population swells to fifteen billion.
ส่วนนี้ก็คือแผนภูมิแท่งนะครับ ใน ตอนสมัยเราอยู่ป
fifty-seven percent are chipped and linked to their preferred corporation.
สามนั่นเองนะครับ
สวยงามมาก เลยค่ะ
The rest are digitally locked out,
เคยเรียนไหมครับ
เคยเรียนสิ
out of
คะ
จำได้ไหมครับ
sight and out of mind.
จำได้ค่ะครู
ผมจำไม่ได้แล้วครับ
Industrial espionage reaches unparalleled heights.
<laughs> คุณเป็นอะไร ตกเก้าอี้ไปแล้ว โอ เค
Covert agents are mobilized to protect and serve their interests.
ผมสงสัยอยู่นานแล้วเกม นี้มักจะมีทหารที่
You are one of the chosen few.
ใส่หมวกกันน็อกอยู่ตลอดเวลายกเว้นระดับ ผู้นำอย่างไอคนนี้
An agent.
หน้าตามันเป็นไงครับ
หล่อค่ะ แต่แก่ไปหน่อยค่ะ
หล่อสู้ผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
อยู่แล้วล่ะครับนะ
ไม่ถ่อมตัวเลยนะคะ
ไม่ถ่อมครับ โอเค นิวยอร์ก สองศูนย์หกเก้า ครับ ตอนนี้ก็ต้องรอโหลดกันเหมือนเดิม จริงๆแล้วมันก็เป็นบทสรุปให้เราเห็นได้แล้วนะครับ ว่าเกมเนี่ยมันเล่นได้แล้ว แต่ว่านะ ขอนิดนึง
ค่ะ อยากให้รู้ว่าเล่นได้จริงๆค่ะ
ครับ Enter กันไปเลย ถูกมัดอีกแล้ว เข้ากี่ทีกี่ทีมึงถูกมัดตลอด ก็มันเป็นเนื้อ มูฟวี่ของเกมมันต้องถูกมัดอย่างนี้แหละ คุณคุ้นฉากนี้ไหมครับ
ดูมาหลายรอบแล้วล่ะค่ะ
อืม เดี๋ยวจะมีผู้ชายใส่ หมวกนะครับ
Roger that, H Q. We'll begin wake-up procedure.
เดี๋ยว มาขายถั่วให้เรา
เห็นเห็นเท้าเขาแล้วค่ะ มาแล้ว
อื้อหือ แม่งจะซื้อถั่วกูไหมครับ มันเอาถั่วมาขาย เดี๋ยวดูนะครับ
Okay,
มันบอกกินถั่วแล้วขับถ่ายดีครับ
it's time to wake up.
มันจะสอนเรา มันจะบอกว่าถ้าไม่กินถั่วอยากขับถ่ายดีต้องโดนอย่างงี้ หนึ่งที สองที สามท
ไหนี
สี่แล้ว พอ พอเธอ
ไม่ไหวแล้วนะ
พอแล้ว โอ้ย ลุกดีไหมเนี่ย โอเค มันบอกเห็นไหม
หมั่นไส้จังเลยค่ะอยากจะจกลูกตาเขาจังเลย
มันบอกแล้วว่า มันไม่มีลูกตาครับ ขนาดมันใส่หมวกมันยังมีเลือดเลยครับ คุณดูสิครับ
สมจริงมากค่ะ
อืมตีนถีบไปหนึ่งที บอกกูไม่กินถั่ว กูชอบกินอย่างอื่นมากกว่านะครับ อ่า กด F รัวๆนะครับ ตรงนี้
ถึงกับขาสั่นเลยนะคะเนี่ย
<laughs> นิ้วสั่นเลยเนี่ย คนกดเนี่ย เป็นผมเนี่ยผมลุกขึ้นไป
เป็นไทยแล้วค่ะ
เป็นไทยแล้ว <laughs> คุณดูหนังมากไปหรือเปล่าครับ
ถึงตาเราบ้างแล้วล่ะ
โอเค นาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วต่อไปจะเป็นยังไงต่อคะเนี่ย
โอเค ก็เหยียบ <laughs> เหยียบไปบนตัวมันนั่นเองนะครับ <coughs> เราจะมาดูกัน โอ้ย แสงสี เกมนี้ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ ในสมัย
ภาพเหมือนจริงเลยค่ะ
ครับ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย
เลือดสาด
เฮ้ย นาย โอเค <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าเกมนี้มันเล่นได้จริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description ด้วยนะครับ เผื่อคนที่เข้ามาดูทาง YouTube แล้วอยากจะโหลดเกมก็เข้าไปที่ description ได้ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาในการติดตั้งหรือว่าในการเล่นเกมนะคะ ก็ฝากคำถามมากับเราก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาคำตอบให้ทุกคนเลยนะคะ
เฮ้ย เอางั้นเหรอ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็
ก็ได้ครับ
แล้วสำหรับ อืม
สำหรับอะไรล่ะครับ เอ้า สำหรับอะไรล่ะครับ
พูดไม่ออกเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากเล่นเกมไหนเกมอื่นที่อยากให้เรารีวิวนะคะ
อ๋อ
ก็ request กันเข้ามาได้เลยนะคะ
ได้ทั้ง Emu ROM พี ซี เกม ได้ทุกอย่างครับ
ค่ะ
โอเค คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ <coughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ